วันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายสิริพล รัศนาเวช ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ประชุมติดตามความก้าวหน้า งานของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 16 โดยมีนายสมพล ชมแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 16 นายธนาวุฒิ ลักทอง หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายก่อสร้าง หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 16 ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ในการนี้ได้มีข้อสั่งการเร่งรัดการดำเนินงาน และการเบิกจ่ายงบประมาณเงินกันเหลื่อมปี ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 งบประมาณประจำปี พุทธศักราช 2568 และการเตรียมความพร้อมของงานปีงบประมาณ พุทธศักราช 2569 ถึง พุทธศักราช 2570 โดยขอให้ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ตั้งใจทำงานในหน้าที่ให้เต็มที่ และวางแผนการดำเนินงานให้ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการที่เกี่ยวข้อง วันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2518 เวลา 13:30 น.นายสัญญา สุริวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 14 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า ประตูระบายน้ำบ้านท่าหัวลบ โครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยแม่ประจัน ตำบลวังไคร้ อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เพื่อขับเคลื่อนงานก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ประตูระบายน้ำบ้านท่าหัวลบ โครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยแม่ประจัน ตั้งอยู่ที่ตำบลวังไคร้ อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี แผนการดำเนินงานระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2567 ถึง พุทธศักราช 2571 ปัจจุบันมีผลงานสะสมทั้งโครงการร้อยละ 19.00 เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับการอุปโภคบริโภค ราษฎรได้รับประโยชน์จำนวน 1,937 ครัวเรือน พื้นที่รับประโยชน์ 2,780 ไร่